Eyes, and I'll keep it hush.
ครับพอกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาแจกmod ภาพสวยและก็ถนนสวยนะครับ ของ พี่ Guykamarov นะครับ ก็ผมลงให้ เวฟ125หนึ่งคันครับ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็แรงครับ ไปดูกันเลยครับรถ นี่ครับไม่สวยเท่าไหร่ก็ใช้ได้ครับ เครื่องแรงอยู่ mod ตัวนี้เนี่ยเครื่องไม่แรงก็ เล่นได้นะครับ ไม่เด้ง ดูความแรงของรถครับ ดูถนนครับ ดูถนน โอ้โห ต้นไม้อะไรสวยครับ ท้องฟ้าก็สวยนะ ดูต้นไม้ครับ ไม่ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ มีแต่ของสนีปครับสวยกว่านี้ <laughs> สาดแม่งพูดทำไมวะ ต้นไม้ก็สวยอยู่นะครับ ดูครับ โอ้โห เรียงเขียวขจีเชียวนะ ขนาดไฟก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ ประมาณ700กว่า ดูถนนครับ โอ้โห แม่งสมจริงมากครับ สมจริงมาก โคตรๆเลยครับ ดูครับ เหมือนมีหินจริงๆเลย โอ้โห จะทำสวยไปไหนเนี่ย โอเคครับก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม